ครับ
อย่าไปคนเดียว
อย่าไปคนเดียว
ขอเลย อย่านั่งรถอะไรก็ไม่รู้จ้างรถมาเหมาแล้วก็ไปเจอเขาที่คนเดียวอย่าไปไปอย่างน้อยสอง
โอ้โฮ จะ
สาม สี่และอย่าถือเงินสดไปซื้อรถ
ครับผม อ๋อ
ฝากบอกทุกท่านนะครับที่
บางคนกดเงินเข้าไปเลย
ความเชื่อผิดๆนะความเชื่อผิดนะครับ
ไม่ได้นะพี่นะ ครับ
เอาเงินสดไปสองแสน สามแสน สี่แสน เขาตก เขารอเราเขาเขาตกเขาจะเขาตกปะเขารอเรา
อืม ครับผม ครับ
เขารอเหยื่อ เขาตกเรา
อ๋อ ครับ
เราเราเห็นรถเราเห็นทุกอย่างราคาถูกนะเห็นนู่นเห็นนี่ปุ๊บ
ครับ
นัดเราไป
อ๋อ
ปัจจุบันมันมันโลกออนไลน์มัน
มันไม่ได้นะ
ฉลาดมากแล้วนะ
ครับผม
มันทำได้ทุกอย่างรูปเรื่องมันปรับได้หมดนะครับ
ครับ
ถ้าเราถึงเงินสดไปคิดภาพตามถึงเงินสดไปต้น
โอ้โฮ
เราไปเจอไปเจอปุ๊บเอารถไปข้างนอกเดี๋ยวมาไปล้างอาชีพไปรับ
คิดเป็นอื่นไกลได้เยอะมากเลยนะ
อ่าไปรับนู่นนี่นั่นเดี๋ยวมานะครับแล้วก็นั่งคุยนู่นนี่นั่นเขาเห็นกระเป๋าละ
ครับ ครับผม
พี่สะดวกจ่ายเป็นแบบไหนเงินโอนหรือเงินสดอ๋อเงินสด
อ๋อ โอ้โฮ
อ่าถ้าพูดอย่างนี้เตรียมตัว
เรียบร้อยเลยนะ
ชัดป่ะ
ชัดเจนนะ
อ่าเพราะนั้นอย่าถือเงินสดไปซื้อรถ
ครับผม อย่า
เพราะอะไรเพราะเราจะได้ไม่โดนถ้ารถโอเคก็โอนตังค์ไม่โอเคก็ไม่ต้องโอน
ครับผม ครับผม
ถ้าจะโอนแบบปลอดภัยไปเจอที่ขนส่ง
อา
ไปนัดเจอที่ขนส่งไปตรวจรถเรียบร้อยแล้วขึ้นไปยื่นเงินหน้าช่องแล้วค่อยจ่ายแล้วก็ค่อยโอนอย่างนั้นได้
อย่างงั้นได้นะ
ได้
ฝากถึง
อันปลอดภัยแน่นอน
เอฟ ซี นะผม เอาไปปรับใช้ได้นะผม บางคน
ซื้อได้นะ
ซื้อได้นะพี่นะ
ถ้าเรามีความรู้รถบ้านก็ดี
รถไหนก็ดีครับผม
รถโชว์รูมก็ดี